ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเพียงหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่บนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เด็กๆยังเรียนในหน่วยของเล่นของใช้กันอยู่ค่ะ และในวันนี้นะคะ ครู Jenny ก็จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้ในเรื่อง อันตรายที่เกิดจากของใช้ และการป้องกันอันตรายค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครู Jenny ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันค่ะ เพลง เก็บของ เก็บของกันให้เข้าที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคน หนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี เก็บของกันให้เข้าที่ เก็บดีๆ อย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคนมาช่วยกันเก็บทุกคน หนูหนูอย่าซนช่วยกันคนดี ช่วยกันช่วยกันคนดี ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรียนรู้อันตรายจากของใช้ และการป้องกันอันตราย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ภายในบ้านกันค่ะ เด็กๆพอจะทราบหรือเปล่าคะว่าของใช้ในบ้านของเรา มีอะไรบ้างที่ทำให้เด็กๆอาจจะได้รับอันตราย เราไปดูกันเลยค่ะ ของใช้ประเภทแรกนะคะ ก็คือของมีคมค่ะ เอ เด็กๆเรียนเรื่องของมีคมไปแล้วจำได้หรือเปล่าคะ ของมีคมภายในบ้านของเรานะคะ ก็ได้แก่ กรรไกร คัตเตอร์ หรือว่าจะเป็นของมีคมที่อยู่ในห้องครัวของเรา ได้แก่ มีด และ ส้อมค่ะ และยังมีของมีคมอื่นๆอีกมากมายนะคะ วิธีป้องกันคือให้เด็กๆอยู่ห่างจากของมีคมเหล่านี้ค่ะ และก็เก็บของมีคมให้อยู่ภายในลิ้นชัก หรือว่ากล่องให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ของใช้ประเภทต่อมานะคะ ก็คือแก้วน้ำหรือว่าขวดแก้วค่ะ สิ่งของที่ครูเจนนี่กำลังถืออยู่นะคะ ทำให้แก้วอาจจะแตกแล้วก็บาดมือเด็กๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรระมัดระวังในการใช้แก้วน้ำหรือว่าขวดที่มีลักษณะเป็นแก้วค่ะ วิธีป้องกันนะคะ ก็คือให้เด็กๆเปลี่ยนไปใช้เป็นขวดพลาสติกหรือว่าแก้วน้ำพลาสติกก็ได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ ของใช้ประเภทต่อมาก็คือ น้ำยาสำหรับใช้ทำความสะอาดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาทำความสะอาด สุขภัณฑ์ หรือว่าน้ำยาซักผ้าขาวค่ะ น้ำยาเหล่านี้นะคะ มีอันตรายและก็มีสารเคมีด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเด็กๆสูดดมเข้าไป หรือว่านำมือของเด็กๆไปสัมผัสกับน้ำยาเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เด็กๆได้รับอันตรายมากๆเลยค่ะ แล้วก็การสูดดมน้ำยาเหล่านี้นะคะ อาจจะเป็นผลเสียต่อสุขภาพของเราด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ครูเจนนี่ต้องย้ำมากๆเลยค่ะ คือเด็กๆห้ามนำน้ำยาเหล่านี้เข้าปากโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆได้รับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยค่ะ ของใช้ประเภทต่อมานะคะ ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ทีวี หม้อหุงข้าว พัดลม รวมไปถึงเตารีดด้วยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ล้วนแต่มีอันตรายทั้งนั้นเลยค่ะ วิธีป้องกันนะคะ ก็คือให้เด็กๆทุกคนอยู่ห่างจาก เครื่องใช้ไฟฟ้า และก็ไม่นำมือที่เปียกไปสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดไฟช็อต หรือว่าไฟดูดได้ค่ะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะปลอดภัยจากของใช้ภายในบ้านแล้วค่ะ ว้าว จบไปแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับอันตรายจากของใช้และวิธีป้องกันอันตรายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอที่จะเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ ในวันนี้นะคะ ครูเจนนี่ก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ
ให้เด็กๆช่วยกันหาค่ะ ว่าของใช้ในภาพมีของใช้ใดบ้างที่เป็นของใช้อันตรายค่ะ ของใช้อันตรายในภาพแรกนะคะ ก็คือเตารีดค่ะ ภาพที่สองนะคะ ก็คือขวดแก้วค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือมีดค่ะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกกันบ้างคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
และก่อนจากกันนะคะ ครูเจนนี่ขอมอบหมายงาน
ให้เด็กๆวาดภาพของใช้ภายในบ้านของตนเองค่ะ จะเป็นของใช้ชนิดไหนก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆสะดวกเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมตกแต่งระบายสีให้สวยงามด้วยนะ
ว่าวันนี้หมดเวลาซะแล้ว เอาละค่ะ ครูเจนนี่ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเรียนครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ